เมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมา ชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ จัดงานอบรมจัดกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ประจำปี 2564 รูปแบบออนไลน์ Next Normal ผ่านระบบ Zoom เพื่อให้เหมาะสมและปลอดภัย ตามมาตรการป้องกันโควิด-19 ในยุค Next Normal โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนรู้จักการทำงานเป็นทีม วางแผน ฝึกความเป็นผู้นำ และสร้างความเข้าใจการจัดกิจกรรมกฐินสัมฤทธิ์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในรูปแบบออนไลน์ค่ะ ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระครูสมุธานินทร์ ปุญญนันโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาเยาวชนโลก เป็นประธานสงฆ์ ให้โอวาท ธรรมะดีๆ และอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ของกฐินสัมฤทธิ์ 77 จังหวัดทั่วไทยค่ะ พร้อมทางได้นำคณะครู ผู้บริหาร นักเรียนเด็กดี V-Star กล่าวคำอธิษฐานจิตผ้าไตรกฐิน จากนั้นค่ะเป็นการอบรมการจัดกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์รูปแบบออนไลน์ Next Normal โดยแบ่งเป็น 2 ส่วนนะคะ คือ 1. หลักการฐานปฏิบัติการคือการเตรียมความพร้อม จัดงานกฐินสัมฤทธิ์ การประชาสัมพันธ์ การแจ้งข่าวบุญ และการจัดงานทอดกฐินค่ะ 2 นะคะ เป็นฐานของการจัดกิจกรรมแบบออนไลน์ Next Normal ด้วยแอปพลิเคชัน Zoom ซึ่งการจัดอบรมในครั้งนี้นะคะ ผู้เข้าอบรมได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และความประทับใจในการจัดงานบุญกฐินแต่ละปีที่ผ่านมาค่ะ พร้อมทั้งเป็นกำลังใจนะคะให้กับประธานกฐินในปีนี้สำหรับกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ประจำปี 2564 นะคะ ก็ขยายเวลารับสมัครโครงการกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ค่ะ โดยสามารถสมัครได้นะคะ จนถึงวันศุกร์ที่ 8 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ โดยสมัครได้ที่ www.ibsofficial.com/กฐิน ค่ะ ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ 1 ปีมีเพียงครั้งเดียวค่ะ แล้วก็ประธานกฐินนะคะ เป็นเด็กดี V-Star นะคะ เป็นอนาคตของชาติที่จะเป็นคนเก่งและดีต่อไปในอนาคตนั่นเองค่ะ